สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับพ้อกับช่องหนุ่มอีสาน Channel นะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับ และผู้ที่ลุ้นหวยลุ้นเลขลุ้น เลขธูปไอ้ไข่นำกันนะครับ หลายๆคนนะครับ มื้อนี้นะครับ เป็นมื้อดีนะครับมื้อนี้ผมเลยว่า ที่มาขอเลขจากธูปไอ้ไข่นะครับ ซึ่งผมได้บูชาไอ้ไข่มานะครับ ก็มีที่บูชามาก็มีคือผ้ายันนะครับผ้ายันมาจากวัดบึงบาประภาสวัสดิ์นะครับ เป็นผ้ายันไอ้ไข่นะครับ บูชามาจากในวัดเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่บูชามีอีกหนึ่งก็เป็นนี่ครับ ตะกรุดครับตะกรุดสแตมป์ครับ มาจากวัดเจดีย์เลยนะครับ บูชามาจากในวัดเช่นเดียวกันนะครับ มื้อนี้นะครับก็เลยสิมาขอ เลขจากไอ้ไข่โดยโดยมีธูปเลขนะครับ มาครับมาลองเบิ่งครับธูปเลขนะครับ ซึ่งถูกติดต่อกันมาสามงวดแล้วนะครับจุดธูปนะครับ งวดนี้นะครับงวดที่สี่นะครับอ่าผมพาจุดให้พี่น้องเบิ่งนะครับลุ้นไปนำกันครับ เอาครับหลังจากที่จุดธูปจุดเทียนแล้วนะครับแล้วก็จุดธูปขอเลขจากไอ้ไข่นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็ ว่าคาถาของไอ้ไข่นะครับ เอาครับเริ่มเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเถโรลาภะลาภาภวันตุเม สาธุ ขอให้ ดวงวิญญาณไอ้ไข่นะครับจงดลบันดาลนะครับ ขอให้บารมีไอ้ไข่นะครับ ดลบันดาลให้ธูปดอกนี้ ให้ถูกรางวัลงวดวันที่สิบหกนี้ด้วยครับเด้อให้เป็นตัวเลขนะครับ ให้เลขตามธูปนี้ให้ออกงวดที่ สิบหกพฤษภาคมจะถึงนี้นะครับ สาธุ ส่วนถึงวันนี้เดี๋ยวเอาของมาถวายอีกนะครับเดี๋ยวเอา ไอ้ ชุดทหารมาแก้บนแล้วครับรวดนี่เหนียวซื้อของเหรียญมาถือสามงวด ซื้อของเหรียญมาให้ครับ เอาครับลุ้นนำกันครับจุดไปแล้วครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มักก็ตามใดนะครับ ซึ่งที่ผมบูชามาก็มีแค่ ผ้ายันกับตะกรุดนะครับ ซึ่งเป็นของแท้เลยนะครับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กำลังใหม่แล้วนะครับ หิ้งผมเฮ็ดหิ้งแบบบ้านๆธรรมดานะครับ มีไก่มาถวายมีของเล่นถวายนะครับ ขึ้นพานนะครับอยู่เทิงพานเป็นตะกรุดไอ้ไข่นะครับแล้วก็ ผ้ายันผมมาใส่กรอบนะครับ มางวดนี้มาขออีกนะครับพี่น้องครับ ก็ให้พี่น้องทุกคนนะครับที่มารับชมและ ติดตามช่องหนุ่มอีสานเบิ่งนำกันอยู่ตอนนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีไปนำกันนะครับเด้อเบิ่งให้จบคลิปแล้วครับ ไม่ค่อนข้างเร็วอยู่นะครับ ค่อยๆลุ้นไปนำกันครับพี่น้องครับใจเย็นๆครับ เบิ่งให้จบคลิปนะครับเด้อพี่น้องทุกคนครับขอบารมีไอ้ไข่แล้วนะครับ ให้บารมีไอ้ไข่จน จงดลบันดาล เลขที่ในธูปนี้ให้มันมาออกงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่จะถึงนี้ด้วยเถิด สาธุ ขอให้ออกตรงๆเด้อไอ้ไข่เอ้ยที่จุดมา เดี๋ยวที่เอา ของมาถวายอีกมาแก้บนอีกนะครับซื้อของเล่นมาให้อีก ให้ลูกหลานได้ปลดหนี้ให้ ทุกผู้ทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้ให้ได้ปลดหนี้นำกันทุกคนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนำกันนะครับเด้องวดนี้เอาตรงๆเลยครับ ถูกมาแล้วสามงวดติดนะครับผมถูกสามงวดติดแล้วครับจากเลขธูปนี่แหละครับ เอางวดนี้เอามาแบ่งปันพี่น้องนะครับเคยเห็นไปแล้วหลายคลิปนะครับ ไปย้อนเบิ่งได้ครับในวิดีโอผมนะครับไปย้อนเบิ่งกันได้ครับ เอาครับเบิ่งต่อไปกันเลยครับเลขขึ้นมาแล้วครับตัวหนึ่งครับ โฟกัสเบิ่งในตัวธูปดีๆครับเลขธูปดีๆครับ นี่ครับเบิ่งใกล้ๆ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อให้กำลังใจนะครับ ช่องหนุ่มอีสาน Channel นะครับ ถ่ายทำเฮ็ดทุกอย่างนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ หาคลิปวิดีโอที่ มีประโยชน์มา แก่พี่น้องทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกทางหนึ่งนะครับของคนมักซื้อหวยลุ้นเลขลุ้นหวยนะครับ เอามาลุ้นนำกันเลขธูปนะครับ อ่ามาตัวหนึ่งครับชัดเลยครับตัวหนึ่งแล้ว ใจเย็นๆนะครับเห็นแล้วเลขหนึ่งพี่น้อง เบิ่งต่อนะครับว่าจะมีสอง หลักหรือเลขสามหลักนะครับ ผมก็ลุ้นกันนะครับงวดนี้ก็จะซื้อตามเลขธูปนี้นะครับซื้อกลับไปกลับมานี่นะครับ งวดนี้นะครับให้ทุกคนเอาไปเสี่ยงทุกคนนะครับเด้อขอให้ทุกคนโชคดี เอาไปเสี่ยงครับ เดี๋ยวขอพรจากไอ้ไข่แล้ว บารมีไอ้ไข่ดวงวิญญาณอยู่นี่เพิ่นได้มาให้เลขเฮาอยู่นี่แล้ว ลุ้นไปนำกันครับสังเกตดีๆครับ ผมก็ได้ถวายน้ำแดงไปนะครับถวายน้ำแดงแล้วก็จุดธูปจุดเทียนนะครับ ก็ว่านะโมสามจบแล้วก็ตามด้วย คาถาของไอ้ไข่ครับ คืออิติอิติกุมารไข่เจดีย์จัมมหาเทโลลาภะลาภะภวันตุเม ครับก็ขอพรไปแล้วนะครับ ดลบันดาลให้เลขในธูปนี้จงออกงวดที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่นี้นะครับ ให้พี่น้องทุกคนที่มารับชมให้ โชคดีนำกันนะครับ เห็นมาแล้วนะครับ เห็นด้วยกันบ่พี่น้อง โอ้เลขงามเลขชัดแจ๋วเลยครับเลขชัดเลขงามอีหลี เอาเดี๋ยวลองให้มันใหม่เบิดก่อนนะครับว่าที่มีเลขหยังอีกบ่ ครับ แต่ว่าใหม่วันเบิดเด้อ ยังอยู่ครับยังอยู่ จุดกลางคืนเงียบๆร้อนๆแน่เด้อพี่น้องกลางคืนดึกๆ รอไปนำกันครับให้มันใหม่เบิดนะครับจะได้บอกว่าเป็นเลขใดนะครับ ที่ขึ้นตัวเลขให้ในคลิปนี้เลยนะครับ บนหนังสติ๊กกับสุดทหารไว้หมดหน้าถือเดี๋ยวเอามาถวายนะครับเด้อไอ้ไข่ ของวดสิบหกพฤษภาอีกให้พี่น้องทุกคนถือนำกันงวดนี้ครับ หลุดมาอีกครับว่าที่มีอีกตัวหนึ่งบ่พี่น้องท่านเห็นสองตัวชัดแล้วเนาะ ตะวันบอลเบิดเด้ครับเบิ่งไกลๆเนี่ย เบิ่งไกลๆครับ มันยังใหม่ไปอีกอยู่ มีอีกตัวหนึ่งอีหลี สามตัวด้วยครับ เอาผมจ่อให้พี่น้องเบิ่งสิเลยดีกว่าจะชัดไปเลย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ มักบ่มักแนวใดคอมเมนต์มาในใต้คลิปเลยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยครับ ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ผู้ใดโชคดีถูกหวยงวดนี้นำกันก็ขอฝากแชร์หน่อยนะครับเด้อ ให้พี่น้องแชร์ให้นะครับ กำลังใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุ่มอีสาน Channel นี้ด้วยครับ จะเห็นคลิปต่อไปออกมาอีกนะครับฝากคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ให้หนุ่มอีสานนะครับ คอมเมนต์มาผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ เห็นเลขอีหยังกันแน่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเด้อ เอาไปลุ้นกันครับพี่น้องงวดนี้สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายเสร็จผมลงคลิปมาเลยนะครับเนาะ ใหม่เบิดแล้วนะครับ ชัดๆเลยพี่น้อง เห็นด้วยกันไหมครับอ่ะถ่ายมาใกล้ๆ นี่นะครับเลขชัดๆเลยครับ นิดหนึ่งอะไรเอาชัวร์ๆพี่น้องให้มันเกลี่ยงเลย อืม เอาซ้ำนี่ก็ชัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็นได้ชัดแล้วเบิดละ เกลี่ยงละ เห็นด้วยกันนะครับเนาะนะ เบิ่งจากหัว ถึงล่าง นะครับ เลขเห็นด้วยกันนะครับเลขเนาะเดี๋ยวผมพิมพ์ไปให้ในคลิปเลยนะครับเลขที่เห็นนะครับ เห็นเป็นสองสองเก้านะครับสองสองเก้า สามตัวเลยครับสองสองเก้า เลขเก่าเลยนะครับเนี่ย สองสองเก้า จัดไปเลยครับสามตัวสองสองเก้าครับเลขเก่าชัดเลยสุดท้าย เรียบร้อยนะครับ จุดใหม่เรียบร้อยนะครับ ฝากพี่น้องทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มอีสาน Channel ด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีทุกอันนำกันทุกคนนะครับโชคดีนำกันทุกคนพี่น้อง ขอให้ถูกนำกันงวดนี้ครับมันหมานนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่รับชมเบิ่งติดตามนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ